เมียโชครถแห่เคลื่อนไหวแล้วหลังเกิดดราม่าเปิดคลิปเสียงกลางรายการจากกรณีกระแสดราม่าเดือดสำหรับบอลเชิญยิ้มดอนพัชรกรผู้จัดการของบอลและโชคมงคลพร้อมนัดภรรยาและผู้จัดการมาออกรายการโหนกระแสของหนุ่มกรรชัยเมื่อวันที่สามสิงหาคมที่ผ่านมาหลังทั้งสองฝ่ายเคยออกมารับงานด้วยกันมาก่อนแต่เกิดปมแตกหักประกาศไม่รับงานคู่ก่อนโชคประกาศยกเลิกห้าสิบงานทั้งหมดที่ขึ้นร่วมแสดงกับบอลเชิญยิ้มซึ่งมีช่วงหนึ่งของรายการนัดได้เปิดคลิปเสียงสนทนาระหว่างตนเองกับเจ้าภาพที่จ้างงานโดยบางช่วงบอลมองว่าเป็นการถามในลักษณะชี้นำเจ้าภาพที่จะให้โชคขึ้นแสดงโดยไม่มีบอลก่อนบอลจะฟาดกลับเดือดและถึงขั้นชี้หน้ากลางรายการแต่สุดท้ายพิธีกรอย่างหนุ่มกรรชัยช่วยไกล่เกลี่ยทั้งสองฝ่ายจนยอมออกงานร้องเพลงคู่กันทั้งหมดห้าสิบงานต่อโดยเริ่มจากงานที่จังหวัดนครศรีธรรมราชเมื่อคืนที่ผ่านมาโดยทั้งบอลและโชคได้ขึ้นเวทีคอนเสิร์ตร่วมกันอีกครั้งล่าสุดนัดภรรยาของโชครถแห่ได้โพสต์ข้อความใน เฟซบุ๊ก นาโอกิเรนเป็นข้อความขอโทษเจ้าภาพที่มีคลิปเสียงหลุดในรายการโหนกระแสโดยมีข้อความว่านัดต้องขอโทษพี่อ้อในกรณีมีคลิปเสียงหลุดไปในรายการโหนกระแสไม่ได้มีเจตนาดึงพี่อ้อเข้ามาเกี่ยวและต้องขอโทษที่ไม่ได้แจ้งพี่อ้อก่อนขอโทษที่ทำให้พี่อ้อเดือดร้อนค่ะงานนี้นัทจุฑารัตน์หรือเมียโชครถแห่ได้ปิดคอมเมนต์หนีดราม่าจากชาวเน็ตไม่มีใครสามารถเข้าไปแสดงความคิดเห็นได้เลยขอขอบคุณข้อมูลจากคมชัดลึกขอบคุณค่ะ